คงเป็นเรื่องปกติไปแล้วที่เหล่าพระเอกกันดั้มจะมีเส้นทางชีวิตที่หดหู่และก็มักจะมีอุปสรรคทำให้ชีวิตของพวกเขานั้นดูไม่ราบรื่น แต่ถ้าจะให้จัดอันดับพระเอกในซีรีส์กันดั้มที่มีชีวิตระทมที่สุดถ้าให้เลือกมาแบบ top ห้า ผมเชื่อว่า KouUraki ต้องเป็นหนึ่งในนั้นอย่างแน่นอน ทำไมผมถึงคิดแบบนั้น วันนี้ผมจะพาไปดูเหตุผลที่ผมบอกว่า KouUraki นั้นเป็นพระเอกกันดั้มในอันดับต้นๆที่ชีวิตระทม ในนินทากันดั้ม อี พี ที่ สิบเอ็ด KouUraki กับ หก เหตุผลที่ทำให้ชีวิตเขาสุดระทม ก่อนจะเข้าเนื้อหาหลักของคลิปผมอยากจะแจ้งสักสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือผมจะไม่ลงลึกเกี่ยวกับประวัติตัวละคร และก็จะไม่ลงลึกเกี่ยวกับข้อมูลมากนัก แต่จะเป็นการหยิบเอาเหตุการณ์และก็วีรกรรมของ KouUraki ขึ้นมาพูดให้ฟังว่าทำไมชีวิตเขาถึงระทม เรื่องที่สอง ในคลิปนี้ผมจะอิงจากอนิเมะ Mobile Suit Gundam ศูนย์ศูนย์แปดสาม Stardust Memory ที่ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และผมจะไม่นำเนื้อหาใน Mobile Suit Gundam ศูนย์ศูนย์แปดสาม Rebellion เข้ามาใส่ในคลิปนี้ เนื่องจากในบ้านเรานั้นมีการนำมาแปลไทยแค่ สาม เล่ม จากทั้งหมด สิบเจ็ด เล่ม แน่นอนว่าผมนั้นก็เคยเห็นผ่านๆมาบ้าง ผมเองก็รู้เหตุการณ์ตอนจบว่าเป็นยังไง แต่ก็อย่างที่บอกรายการของผมคือรายการนินทากันดั้ม การที่ผมจะนินทาใครสักคนหนึ่งนั้น ผมต้องรู้ว่าเขาทำอะไรมาบ้าง ที่ผมพยายามจะสื่อให้ฟังก็คือ ผมรู้ตอนจบของมังงะเล่มนี้ก็จริง แต่ว่าระหว่างทางนั้นเหล่าตัวละครได้เจอเหตุการณ์อะไรมาบ้าง ผมไม่สามารถรู้ได้ทั้งหมด เพราะผมไม่เคยอ่าน ฉะนั้นถ้าเราจะนินทาใครสักคนหนึ่งโดยที่เรารู้เรื่องของเขาไม่หมดนั้น มันจะเป็นการไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะเป็นการอ้างอิงจากอนิเมะที่ฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นผมอยากขอความร่วมมือกับท่านใดก็แล้วแต่ที่เคยอ่านมาแล้ว กรุณาอย่าคอมเมนต์สปอยในคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมท่านอื่นได้ไป research เพื่อที่จะหาข้อมูลตอนจบเอง มันจะเซอร์ไพรส์กว่าครับ ทีนี้ก็กลับเข้าสู่เนื้อหาหลักของคลิป ผมได้รวม หก เหตุผลที่ทำให้ KouUraki นั้นดูเป็นพระเอกกันดั้มที่สุดระทม ไปเริ่มที่เหตุผลแรกกันเลยครับ เหตุผลที่หนึ่ง เก่งแต่เรื่อง mobile suit เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เหล่าพระเอกกันดั้มนั้นจะมี skill ในด้านการขับ mobile suit อาจจะมี skill ในด้านการซ่อมแซมบ้าง แน่นอนว่า KouUraki นั้นก็เป็นเด็กเนิร์ดคนหนึ่งที่มีความรู้เกี่ยวกับ mobile suit มากมาย และก็เป็นนักบินฝึกหัดที่สามารถเก่งขึ้นได้ในระยะเวลาอันสั้น แต่ก็ต้องยอมรับว่านอกจากเรื่อง mobile suit แล้ว KouUraki แทบจะทำอะไรไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น skill การชกต่อยที่พระเอกกันดั้มหลายๆคนนั้นมี skill การต่อสู้มือเปล่าที่สุดยอด KouUraki กลับไม่มี skill นี้ คนที่เขาควรจะต่อยกลับไม่ต่อย แต่กลับไปเลือกบวกกับใครก็ไม่รู้ที่มารุมต่อยเขา แม้แต่คนแขนเดียว KouUraki ก็ไม่สามารถจัดการเขาได้ ส่วนเรื่องจีบหญิงนี่ไม่ต้องบอก กากเหี้ยๆก็จริงอยู่ว่าพระเอกกันดั้มหลายๆคนก็ไม่ได้เก่งในด้านจีบหญิง แต่ถ้ามองโดยองค์รวมแล้ว KouUraki มีแต้มต่อที่เยอะกว่าพระเอกกันดั้มหลายๆคนมาก พระเอกกันดั้มบางคนก็ไม่สนใจนางเอกเลย บางคนก็เพิ่งจะมารักนางเอกตอนท้ายเรื่อง แต่ KouUraki อยู่กับนีน่าทั้งเรื่องกลับไม่มีการพัฒนาในด้านมนุษยสัมพันธ์กับผู้หญิงเลยแม้แต่น้อย และผมจะบอกให้เลยนะครับว่าการที่นีน่ากับ KouUraki นั้นสามารถคุยกันได้ก็เพราะกันดั้มหมายเลขหนึ่งผมเชื่อเลยว่าถ้าไม่มีกันดั้มหมายเลขหนึ่งสองคนนี้ก็ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรกัน ต้องบอกเลยว่างานนี้ต้องขอบคุณกันดั้มหมายเลขหนึ่งครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ KouUraki ขาดไป คือการปะทะฝีปากกับตัวร้าย แน่นอนว่าในกันดั้มหลายๆเรื่องฉากไคลแม็กซ์หรือฉากแอคชั่นที่พระเอกต้องบวกกับตัวร้ายหลักนั้น จะต้องมีการดวลฝีปากกัน ต่างคนต่างใช้เหตุผล ตัวพระเอกก็มีเหตุผลอีกอย่างหนึ่ง ฝั่งตัวร้ายก็มีเหตุผลอีกอย่างหนึ่ง แต่กับ KouUraki นั้น พอเขาโดนกาโต้ด่าเข้ามากๆ สิ่งที่เขาตอบกาโต้ก็คือ
ครับ
นั่นแหละครับ เขาเอาแต่บอกว่ากาโต้นั้นทำผิด กาโต้นั้นฆ่าผู้คนบริสุทธิ์มากมาย แต่เขากลับไม่สามารถที่จะเถียงคำพูดของกาโต้ได้ในบางจังหวะ และก็โดนกาโต้ถากถาง และก็ด่าว่าฝีมืออย่างมึงเนี่ยกากเหี้ยๆอย่ามาคิดลองดีกับฝันร้ายแห่งโซโลมอนอย่างข้านะเว้ย อันนี้ผมพูดเองกาโต้ไม่ได้พูด แต่ก็นั่นแหละ ผมมีความรู้สึกว่า KouUraki นั้นเป็นคนที่จะพูดใส่อารมณ์กับคนที่เขาใส่อารมณ์ได้ แต่กับกาโต้ที่อยู่ในจุดสูงกว่าเขา KouUraki กลับไม่สามารถพูดอะไรที่สามารถเถียงกาโต้ได้เลย มันกลายเป็นว่ากาโต้นั้นดูเป็นคนที่มีอุดมการณ์หนักแน่นมากกว่า KouUraki ที่ตลอดทั้งเรื่องแม่งต่อสู้ เพราะไม่สามารถรักษากันดั้มหมายเลขสองไว้ได้ และปล่อยให้กันดั้มหมายเลขสองโดนขโมยไป ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามึงจะช้ำใจเรื่องนี้อะไรนักหนา เหตุผลที่สองโทษตัวเองไปซะทุกเรื่อง อย่างที่บอกไปตอนท้ายเมื่อกี้ KouUraki นั้นเวลาทำอะไรพลาด เขามักจะโทษตัวเองเสมอ บางเรื่องก็ไม่ใช่ความผิดของเขา แต่กับบางเรื่องรู้อยู่แล้วว่ามันจะผิด แต่พอทำผิดไปแล้วก็กลับมานั่งซึมแล้วก็มานั่งโทษตัวเอง KouUraki เป็นคนที่ไม่มีความหนักแน่นในความคิดของตัวเองเลยแม้แต่น้อย ไอตอนจะทำก็ได้แต่บอกว่าจะทำให้ได้ แต่พอทำไม่ได้ก็มานั่งซึม ยืนจ๋อย เหม่อมองฟ้า มันเลยทำให้ KouUraki นั้นดูเป็นไอ้ขี้แพ้คนหนึ่งที่ปากบอกจะทำให้ได้ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถทำได้ ทำพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยกตัวอย่างเช่น การทวงคืนกันดั้มหมายเลขสอง ที่เขานั้นพลาดในการทวงคืนถึงสามครั้ง แล้วก็ดันไปสัญญากับนีน่าว่าจะนำกันดั้มหมายเลขสองกลับมาให้ได้หรือจะให้ยกตัวอย่างอีกหนึ่งเหตุการณ์ ก็คือเหตุการณ์ที่เขาต้องสูญเสียเพื่อนร่วมทีมถึงสองคน และผู้กองเบอร์นิ่งก็บาดเจ็บสาหัส เขาก็ได้แต่โทษตัวเอง ว่าตัวเองนั้นเก่งไม่มากพอ ทำให้ต้องสูญเสียเครื่องหมายเลขสอง แล้วก็สูญเสียเพื่อนร่วมทีมถึงสองคน เหตุผลที่สาม การตัดสินใจที่ยอดแย่ Kou Uraki นั้นเป็นคนที่ตัดสินใจได้ยอดแย่ครับ ในเหตุการณ์หนึ่งเขานั่งคำนวณการปรับ balancer ของกันดั้มหมายเลขหนึ่งซึ่ง Kou Uraki นั้นก็คำนวณผิดและนีน่าก็มีการคำนวณที่ถูกต้องอยู่แล้ว แต่เธอเองก็เลือกที่จะไม่ให้เขา เพราะถึงแม้เธอจะคำนวณถูกกันดั้มหมายเลขหนึ่งก็มีประสิทธิภาพไม่ต่างจากจิม แต่ Kou Uraki กลับไม่เชื่อสิ่งนั้น และก็นั่งคำนวณวนไปวนมา เสร็จแล้วเขาก็เอาไปให้นีน่าดูในห้องอาหาร ซึ่งเธอกำลังทานข้าวอยู่ การที่มาคุยเรื่องงานบนโต๊ะกินข้าว มันเป็นเรื่องที่เสียมารยาทมาก และเธอก็เลือกที่จะสั่งสอนโดยการพูดความจริงทุกสิ่งทุกอย่างกับโค โดยที่ไม่ไว้หน้าเขาเลย และยิ่งพูดต่อหน้าหมวดมอนชาทำให้โคนั้นอารมณ์เสียจัดๆ อย่างที่ผมบอก โคนั้นมักจะใส่อารมณ์กับคนที่ใส่อารมณ์ได้ แต่กับคนที่อยู่จุดสูงกว่า โคนั้นกลับไม่สามารถที่จะพูดอะไรแบบนี้ได้ เขานั้นเลือกที่จะเหวี่ยงใส่นีน่า แล้วก็เดินหนีออกไป ทำตัวเป็นเด็กขี้แพ้ แล้วก็เหมือนเด็กที่ไม่รู้จักโต พอการต่อสู้เริ่มขึ้น ก็ดื้อดึงที่จะเอากันดั้มออกไป นีน่าเองที่รู้ว่าท่าไม่ดี ก็จะเอาแผ่นดิสที่คำนวณอย่างถูกต้องให้กับโค แต่โคก็ปฏิเสธ และเลือกใช้การคำนวณของตัวเอง ซึ่งผลสุดท้ายก็ออกมาที่กันดั้มนั้น สภาพเละเทะยับเยิน อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Kou Uraki ดันเลือกที่จะซ่อมวาวาโลให้กับเคลลี่ ทั้งๆที่รู้ว่าเคลลี่นั้นเป็นนักบินของซีออน ภรรยาของเคลลี่ก็ได้ออกมาห้ามโค แต่โคก็ไม่ฟัง แถวบ้านเรียกเสือกเรื่องผัวเมียชาวบ้านนะฮะ อย่างที่ผมบอกไปตอนข้อแรกครับว่า Kou Uraki นั้นอยู่กับนีน่ามาพักใหญ่ๆ แต่เขานั้นไม่ได้เข้าใจความรู้สึกของผู้หญิงคนหนึ่งมากขึ้นไปกว่าเดิมเท่าไหร่เลย จากที่ไม่รู้อยู่แล้ว ก็ไม่รู้เหี้ยอะไรเหมือนเดิม มันไม่เคยคิดว่าเฮ้ย ถ้าผัวเขาออกไปสู้แล้วผัวเขาตาย เมียเขาจะอยู่ยังไง เออ มันต่างกับมึงที่แบบว่าเมียก็ไม่มีหรือไม่คิดจะมีก็ไม่รู้ มึงจะตายก็ไม่มีใครสนใจมึงหรอก แต่เฮ้ย ไอ้เมียเขาน่ะ เมียเขาน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ มึงทำอะไรของมึงเนี่ยโค แล้วก็แบบพอโดนด่าแล้วก็ยืนมึนแล้วก็เออซ่อมต่อก็ได้ ชีวิตนักบินจะให้กูไปทำอะไรวะ ชีวิตนักบินมันก็ต้องต่อสู้ดิ เอาไอ้คนก็มีครอบครัวไอ้โค คือผมบอกเลยนะว่าไอ้ช่วงเนี้ยแม่งเป็นช่วงที่ผมหงุดหงิดมาก คือถ้ามึงเป็นพระเอกที่ดีอ่ะ มึงจะพูดกับเขาว่า เออคุณเคลลี่ครับ คุณมีสิ่งที่สำคัญกว่า Mobile Armor เครื่องนี้นะครับ นั่นก็คือภรรยาของคุณที่ใส่ใจคุณตลอดเวลา ไม่ ไอ้แม่งเหมือนโฟคิงเลย แม่งอารมณ์เด็กช่างชิบ คือแบบถ้ากูไม่ตีกันแล้วชีวิตกูจะมีความหมายส้นอะไรวะ อะไรประมาณเนี้ย แม่งก็คุยกันในโรงเก็บว่าเออเนี่ยชีวิตนักบินน่ะ แม่งเลิกไม่ได้จริงว่ะ แม่งต้องบิน แม่งต้องต่อสู้ แม่งต้องเข้าสงคราม แล้วเคลลี่ก็บอกว่าเออ เป็นเถ้าแก่ junk shop ก็โอเคนะ ไอโคก็เสือกพูดว่าเออถ้าผมไม่ได้ขับ mobile suit ไม่ได้เป็นนักบิน ก็คงจะเป็นช่าง ก็ใช่ไงแล้วมึงไม่พูดอย่างเงี้ยไอ้มึงกำลังส่งผัวเขาไปตายไอโค เหตุผลที่สี่ เพื่อนร่วมงานยอดแย่ หมวดมอนช่าเนี่ยบอกตามตรงนะครับว่าแม่งเป็นตัวละครที่น่ารำคาญที่สุดในซีรีส์นี้เลยนะฮะ แม่งก็เอาแต่พูดถากถางโค พูดนั่นพูดนี่ทำนู่นทำนี่ทำนั่นมั่วซั่วตัวเหลงไปหมด ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ย มันไม่ได้ผิดที่ไอโคครับ เพราะว่ามอนช่านั้นทำให้ไอโคนั้นดูแย่ครับ และสถานการณ์นั้นมอนช่าแม่งชอบซ้ำเติมโค ชอบด้อยค่าโค ทำให้โคนั้นแม่งดูแย่ไปมากกว่าเดิมอีก ซึ่งก็อย่างที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้ครับว่าโคเนี่ยแม่งชอบขึ้นเสียงกับคนที่ไม่มีทางสู้อย่างนีน่า แต่ก็มอนช่าเนี่ยแม่งเสือกไม่สู้เว้ย แม่งเลือกที่จะเดินหนี มันก็มีแค่ครั้งแรกเท่านั้นแหละที่แบบ เอ้ย มาดิ กูจะยอมสู้ ถ้ากูสู้แพ้ กูจะยกกันดั้มให้มึง เหตุผลที่ห้า กาโต้ นี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้ KouUraki นั้นดูเป็นไอ้กากและก็ดูเป็นพระเอกที่ดูระทม เพราะว่าตัวร้ายอย่างกาโต้นั้นดูจะเหนือกว่าโคในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นในด้านฝีมือ ความคิดและจุดยืนที่เหนือกว่า KouUraki มากมาย การตัดสินใจการกระทำของเขานั้นดูมีความหนักแน่นมากกว่าพระเอกของเรื่องซะอีก และที่สำคัญ เขาสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างลุล่วง อาจจะโดนโคสกัดขาไปบ้าง แต่สุดท้ายแล้วโคก็ไม่เคยสกัดเขาได้แบบจริงจังสักทีกาโต้นั้นสามารถทำทุกภารกิจให้ลุล่วงได้ ทั้งๆที่เขาเป็นตัวร้ายนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือกาโต้นั้นดูจะเด่นกว่าพระเอกของเราซะอีก นี่เคยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ KouUraki นั้นดูกาก แต่ก็ต้องพูดอีกอย่างหนึ่งว่า ในตอนเริ่มต้นนั้น KouUraki เป็นแค่นักบินทดสอบ ส่วนกาโต้นั้นเป็นยอดฝีมือแห่งซีออน ส่วนตัวผมแล้ว KouUraki นั้นไม่ได้กากนะครับ เขาสามารถพัฒนาฝีมือได้อย่างรวดเร็ว ในเนื้อเรื่องเนี่ยมันผ่านไปไม่ถึงปีนะฮะ แค่ไม่กี่เดือน KouUraki ก็สามารถพัฒนาฝีมือจนสามารถสู้กับกาโต้ได้ ผมก็เลยคิดว่าจริงๆแล้ว KouUraki นั้นฝีมือก็ไม่ธรรมดาครับ เพียงแต่ว่ากาโต้นั้นดันเก่งเกินไป และเขาก็เจอกับกาโต้ในตอนที่เขานั้นยังไม่เก่งมาก มันเลยทำให้เป็นภาพจำว่า KouUraki นั้นมีฝีมือที่กาก แต่ถ้าวัดกันตอนท้ายแล้ว ผมบอกเลยครับว่า KouUraki เนี่ยพัฒนาขึ้นมาก ขนาดกาโต้ยังออกปากชมเลยนะครับว่าเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย เหตุผลสุดท้ายนีน่าต้องบอกเลยครับว่าถ้า KouUraki นั้นเป็นพระเอกที่ชีวิตรันทดระทมอันดับต้นๆในซีรีส์กันดั้ม ผมก็จะบอกเลยครับว่านีน่าเพอร์เพอร์ตันเนี่ยเป็นตัวละครหญิงที่น่าหมั่นไส้น่ารำคาญ และก็น่าหงุดหงิดอันดับต้นๆในซีรีส์กันดั้มเหมือนกัน ผมคงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ การกระทำของเธอนั้นมันฟ้องหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจที่ก็แย่ไม่ต่างจากโคเท่าไหร่ ความเอาแต่ใจ ความงี่เง่าไม่มีเหตุผล และยิ่งตอนจบตอนสุดท้าย ที่เธอนั้นเลือกที่จะช่วยกาโต้มากกว่าช่วยโคที่ผ่านอะไรกันมามากมาย แม้กาโต้จะเป็นคนรักเก่า แต่ปัจจุบันนั้นโคนั้นสำคัญกว่า มันเป็นอะไรที่ผมดูแล้วแบบว่าหักมุมเอามากๆครับ ผมบอกเลยนะครับว่าผมไม่กล้าเรียกเต็มปากว่านีน่าเพอร์เพอร์ตันคือนางเอก เพราะว่าการกระทำของเธอนั้นแม่งเป็นการกระทำที่แย่มากครับสำหรับผมเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าเหตุผลสำคัญหลักๆที่ทำให้โคดูระทมเนี่ยก็คือนีน่าเพอร์เพอร์ตันเนี่ยแหละครับ นี่ก็เป็น หก เหตุผลที่ทำให้พี่ Kou Uraki ของเราเป็นพระเอกกันดั้มที่มีชีวิตสุดระทมนะครับ จริงๆแล้วผมอยากจะเล่าเป็นเหตุการณ์เหตุการณ์ตั้งแต่ต้นยันจบ แต่เนื่องจาก Kou Uraki เป็นตัวละครเอกของเรื่อง ถ้านำมาเล่าทุกเหตุการณ์ มันก็ไม่ต่างกับผมมาสปอยตั้งแต่ต้นยันจบให้ฟัง ผมก็เลยสรุปเป็นหัวข้อใหญ่ๆมา หก ข้อ ว่ามีเหตุผลอะไรบ้างที่ทำให้ Kou Uraki นั้นกลายเป็นพระเอกสุดระทม ถึงแม้ในคลิปนี้ผมจะด่าโคเยอะไป แต่สำหรับผมแล้ว Kou Uraki เนี่ยเป็นหนึ่งในพระเอกกันดั้มที่น่าสงสารอันดับต้นๆเหมือนกันครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเหตุผลหลักๆที่ทำให้โคนั้นดูระทม ก็คงต้องเป็นนีน่าเนี่ยแหละฮะ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดเข้าไปดูชุมชนในช่อง YouTube ของผม และตอนนี้ผมก็มีแฟนเพจแล้ว อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันนะครับ แล้วเจอกันใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ